วันนี้เราก็มาไหว้พระกันที่วัดสังกัดรัตนคีรีนะครับ อยู่อุทัยธานีครับผม ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถด้านที่นำรถยนต์ขึ้นมาครับ เข้ามาด้านสนามกีฬานะ แต่ทางขึ้นทางด้านล่างก็มีนะครับ ที่เรามานี้คือด้านบนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ ของเมืองอุทัยธานีครับผม ถ้าใครไม่เอารถขึ้นมาก็จอด ของลานจอดรถของวัดด้านล่างนะครับ แล้วก็เดินขึ้นบันไดมา สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นครับไปไหว้พระกันครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จก็มา กราบหลวงพ่อโตแล้วก็ปิดทองนะ แล้วก็เข้าไปไหว้พระบรมสารีริกธาตุที่อยู่ด้านในพระโบสถนะครับ อยู่ตรงนี้ครับผม มาทางด้านนี้ก็ มีพระพุทธรูป ซ้ายมือก็คือ ปางลีลานะ แล้วก็ พระสังกัญจายอยู่ขวามือครับผม อยู่ตรงหน้าพระโบสถนี่ ตรงที่พระสังกัญจายก็ มีการเสี่ยงทาย โยนเหรียญเข้าสะดือของพระสังกัญจายนะครับ อธิษฐานแล้วก็โยนโยนเหรียญนะครับ ก็มีประชาชนมาทำการอธิษฐานกันอยู่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระมหาจักรพรรดิทรงเครื่องนะ ตรงนี้เป็นวิวทิวทัศน์ที่เราขึ้นมาอยู่ด้านบน ยอดเขาสะแกกรังแห่งนี้ครับ ด้านล่างก็เป็นวิวเมืองอุทัยธานีครับผม จะเห็นลิบๆนู่นนะครับ ก็สวยงามดีฮะ ตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศรีสันเพชรพุทธเมตตานะครับ อยู่ด้านในครับ ก็จะเป็นพุทธรูปทรงเครื่องมหาจักรพรรดินะครับ สวยงามมากครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็เป็นป้ายบันไดทางขึ้นลง สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นครับผม ซึ่งใครที่ไม่เอารถขึ้นมาก็ เอารถไปจอดที่วัดด้านล่างนะครับ แล้วขึ้นมาด้านบนครับ วัดนี้กว้างมากครับ มีทั้ง ด้านล่างแล้วก็ด้านบนครับ แต่ที่เรามานี้มันเป็นด้านบนเขาครับ ยอดเขาสะแกกรังนะครับ ด้านนี้ก็คือพระมณฑป ข้างในก็ประดิษฐาน รอยพุทธบาทจำลองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปไหว้รอยพุทธบาทกันครับผม ด้านในมณฑปก็มี รอยพระพุทธบาทจำลองครับ อยู่ตรงกลาง รอบๆก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆครับ ไว้ให้ประชาชนได้สักการะบูชานะครับ ตรงนี้ก็เป็นระฆังสร้างขึ้นเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้าครับ อายุก็ร้อยกว่าปีนะครับ เดี๋ยวเราเดินชม ด้านบนของวัดนี้ไป เรื่อยๆนะครับ วัดสังกัดรัตนคีรีแห่งนี้ก็เป็นวัด ชื่อดังของ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองครับผม ก็จะมีนักท่องเที่ยวหรือพุทธศาสนิกชนครับ มาเที่ยวชมไหว้พระกันไม่ขาดสายนะ วัดก็อยู่บนยอดเขานะ ด้านล่างก็มี เป็นวัดเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามี สองที่ครับ มีทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบน รถขึ้นมาก็ได้ครับ หรือจะเดินขึ้นมาบันได สี่ร้อย สี่สิบเก้า ขั้นก็ได้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นบันไดนาคนะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้นที่ขึ้นมาจาก ด้านล่างนะครับ ก็เป็นบันไดที่ไม่สูงมากนักนะครับ แต่ทางวัดเขาจัดงานตักบาตรเทโว ตอนออกพรรษาทุกปีนะครับ ก็จะมีงานยิ่งใหญ่มากครับ มีพระสงฆ์เดินลงจาก บันไดแห่งนี้ครับไปรับ ส่วนที่ประชาชนตักบาตรด้านล่างนะครับ จัดงานยิ่งใหญ่มากครับทุกปีนะ รอบๆบริเวณก็จะมีพระพุทธรูปครับ ประดิษฐานไว้ที่ต่างๆ แล้วก็มี เกจิอาจารย์ครับ จัดตั้งไว้ตรงนี้ครับ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชานะ เดี๋ยวเราก็เดินชมไปรอบๆภายในวัด สังกัดรัตนคีรีครับ ด้านบนยอดเขานะครับผม ไปชมกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานไว้อีกจุดหนึ่งนะครับ มีป้ายชื่อบอกด้านหน้านะครับ ตอนนี้เราก็มาชมความงามของพระพุทธรูปทรงเครื่อง มหาจักรพรรดินะครับ สวยงามดีครับ มาชมสองครั้งแล้ว นี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่เรายืนจากจุดนี้ครับนี่จุดหนึ่งที่ชมวิวของ ของวัด นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับมองสุดลูกลูกตาครับเมืองอุทัยธานีครับผม เดี๋ยวเราเดินลงไปทางที่จะไปลานจอดรถนะครับ จะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะครับ อยู่ด้านล่างครับไปกันเลยครับผม ด้านนี้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ด้านในก็จะมีเทพเจ้าจีนหลายองค์ด้วยกันอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเราเดินจะไปลานจอดรถที่เราขับขึ้นมาก็ต้องผ่านตรงนี้ครับผม ก็ขอจบคลิป ไหว้พระเที่ยวชมวัดที่วัด สังกัดรัตนคีรีครับอุทัยธานีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ คนธรรมดาพาเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ